กว่าจะมาเป็นหมอผิวหนังนะครับ ชีวิตมันยากลำบากขนาดไหนนะครับ มูด้วยไหมมูด้วยไหม
ถามว่ามูก็มีการมูบ้างก็เช่นการไหว้พระค่ะ
<laughs> อ่า ไว้เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องพึ่งดวงด้วยอ่า
ต้องดวงด้วยค่ะใช่ค่ะ
ของผมอะมันเหมือน
อืม
อืม
เรามา elective ประมาณสักสองปี เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราชอบหรือไม่ชอบยังไง
ก็จะมีประสบการณ์อันเนี้ยได้ได้ไปเยอะพอสมควรได้เยอะไหมล่ะ
เยอะครับ
เยอะ
ซีโรคยากๆเจอหมดเลยตอนแรกก็หวั่นๆแต่ว่าหลังจากนั้นก็รู้สึกแบบเหมือนเราได้ทำงานช่วยเหลือประชาชนก็ก็ภูมิใจตัวเองถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ภูมิใจ
อืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่อ่า Derma Digest by Ramadermatology นะครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ณัฐชาติจุไรรัตนาภรณ์นะครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรมาสัมภาษณ์กับ guest สุดพิเศษนะครับอ่าเป็น Fellow Dermatosurgery นะครับที่ที่อ่าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สดๆร้อนๆ แต่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้อ่าชื่อตอนก็คือเป็นกว่าจะมาเป็นหมอผิวหนังนะครับ ชีวิตมันยากลำบากขนาดไหนนะครับ กว่าจะมาเป็นเป็นเป็นหมอผิวหนังได้เนี่ยมันมีเส้นทางยังไงบ้างนะครับ วันนี้ guest ที่เราเชิญมาทั้งสองคนเนี่ยก็เป็น guest ที่เส้นทางมาไม่เหมือนกันนะครับ คนหนึ่งเป็น free training ไม่มีต้นสังกัดนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือต้องไปหาทุนมาก่อนเพื่อที่จะมาสมัครเรียนนะครับ เดี๋ยวให้ guest ของเราได้แนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ เริ่มเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุทธสา สิทธิทูลค่ะ แพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะคะ เอาทุนกระทรวงสาธารณสุขค่ะมาเรียนเป็นเอ่อ resident ค่ะ
สวัสดีครับนายแพทย์ชินทิพย์ธีราวัฒนาวิทย์นะครับ แพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะครับ เป็นแพทย์ free train ครับ
อ่าแต่ละทั้งสองท่านนี่คือจบจากที่ไหนนะครับ
อ่าทั้งสองคนจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อืมโอเคแต่ตอนนี้ก็คือมาตอนนี้ก็คือทั้งสองท่านเนี่ยก็คือมาเรียนต่อนะครับอ่า Fellow Dermatologic Surgery นะครับที่รามานะครับอ่าทีนี้เรามาลองคุยกันดีกว่านะครับว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการที่จะมาเรียนแพทย์ประจำบ้าน skin เนี่ยหลักสูตรคือมันทั้งหมดสี่ปีนะครับปีแรกเนี่ยต้องผ่านอายุรศาสตร์ก่อนนะครับก็คือเป็นอ่าวน medicine ส่วนอีกสามปีที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ที่แผนกผิวหนังนะครับทีเนี้ยเส้นทางในชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันไงไหนลองเล่าเลยก็ได้ว่าตอนเบื้องต้นตอนกว่าจะมาเรียนเนี่ยเอาจากแซนก่อนว่าเป็นยังไงครับ
อืม ได้ค่ะค่ะสำหรับแซนนะคะก็คือมาใน
อืม
route ทุน route ทุนกระทรวงสาธารณสุขค่ะคำว่าทุนคืออะไรทุนก็คือการที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะสังกัดมหาวิทยาลัยสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสังกัดต่างๆนะคะก็คือเปิดทุนขึ้นมาเพื่อหา staff ที่ขาดแคลนในสาขานั้นๆค่ะ
ตอนนั้นก็คือใช้ทุนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วจะไปหาทุนนี้ทำยังไง
ถามว่ายากไหมก็คิดว่ายากแล้วก็เป็นโอกาสแล้วก็เป็นโชคดีเพราะว่าตอนนั้นคือแซนอะทำงานใช้ทุนที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
อืม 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 อ่า
ปีแรกก็คือทำงานเป็นอ่าเขาเรียกว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมหลังจากนั้นเป็น
อืม อืม
intern สองสามที่รปช
อืม
ถามว่ายากไหมก็คือในส่วนของการทำงานรปชเนี่ย
อืม
ค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะว่ามีภาระงานที่เยอะ ด้วยความที่เราเป็นหมอตัวเล็กๆในโรงพยาบาลที่มีหมอจำนวนไม่มาก
อืม
นอกจากเราที่จะต้องดูเรื่องของสูสันเมดเด็ก อี อาร์ แล้วก็ยังต้องช่วยในงานบริหารบ้างค่ะ เช่นเป็นประธานองค์กรแพทย์ดูงานคุณภาพ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราได้เรื่องของ soft skill ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ leadership การทำงานเป็น teamwork การกล้าตัดสินใจค่ะ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี หลังจากนั้นค่ะ
อืม
ด้วยความโชคดีที่ว่าตอนนั้นทุนนครปฐม อาจารย์ อา อาจารย์พระอาจารย์วัฒทีค่ะ ท่านกำลังใกล้เกษียณอายุราชการ ทางนครปฐมก็เลยได้เปิดทุนผิวหนังขึ้นมา
อืม
แล้วแซนก็เลยไปขอสมัครรับทุนค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนครปฐมด้วยที่ให้ทุนแซนมาค่ะ
อืม อ่าโอเคจริงๆก็คือเรามูด้วยไหมมูด้วยไหม
ถามว่ามูก็มีการมูบ้างก็เช่นการไหว้พระ
<laughs> อ่าไหว้พระอ่าโอเค
ค่ะสามารถถามเรื่องมูได้
เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพึ่งดวงด้วยอ่าหมอก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับอ่าทีนี้มาของน้องแพลนบ้างน้องแพลนนี้
ค่ะ ต้องดวงด้วยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
track ต่างกันไหมอ่า
คือจริงๆของผมมาต่างกับของพี่แซนนะครับของผมมาเป็นแพทย์ใช้ทุนก่อนหนึ่งปีครับแล้วก็ลาออกจากราชการเพื่อมาเป็นแพทย์ผู้ช่วยวิจัยหรือว่าเรียกกันว่า
อืม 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 อืม
Research Fellow ที่จุฬาครับ
อืมพอมาเป็น Research Fellow ก็คือเท่ากับว่าเหมือนเราใช้ทุนปีสองปีสามไปเลยถูกไหมอ่าแล้วแล้วตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้างชีวิตเป็น
ใช่ครับ
Research Fellow อืมทำอะไรบ้างอืม
จริงๆส่วนใหญ่ก็คือช่วยทำวิจัยกับอาจารย์ครับ
อืม อืม
หลักๆแล้วแต่ว่าก็อาจจะมีไปช่วยทางด้านงานเกี่ยวกับพวกคลินิกบ้างแต่ว่าไม่เยอะครับ
อืมโอเคก็คือเอ่อต้องต้องพูดว่าหลักสูตร Free Training ของแต่ละสถาบันเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับคือบางที่เนี่ยก็อาจจะ require ว่าต้องมาเป็น Research Fellow ก่อนนะครับถึงจะสมัครในระบบ Free Training ได้นะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยการสมัครแพทย์ประจำบ้านผิวหนังนะครับต้องใช้ทุนให้ครบสามปีก็คือถ้านับระยะเวลาก็คือ อ่าเหมือนสามปีหลังจบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหมอใช้ทุนปีหนึ่งแล้วมาเป็น Research Fellow ก่อนก็ต้องเป็นไปอีกอย่างน้อยสองปีให้ครบสามปีถึงจะยื่นสมัครได้นะครับตอนช่วงที่สมัครอะหมายถึงว่าเราเตรียมตัวยังไงยากแบบต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหม
อืม
ตอนปีที่เราสมัครเอาจริงแล้วเนี่ยอืม
สำหรับรูททุนพอแซนได้ทุนมาแล้วค่ะ
อืม
นอกจากที่เราได้ทุนแล้วเราก็ไม่ควรนิ่งนอนใจเราควรแบบศึกษาความรู้ต่างๆ
อืม
คืออย่างแซนก็ไปอบรมประชุมด้านผิวหนังต่างๆ
อืม
แล้วก็เข้าไปเขาเรียกว่า elective ในสถาบันที่เราสนใจค่ะ
อา
แล้วก็หลังจากนั้นแซนก็จัดทำโครงการผู้ช่วยเหลือประชาชน เช่นการออกไปให้ความรู้ทางผิวหนังแก่คนในชุมชนค่ะ
อืมโอเคก็คือเราอาจจะต้องจริงๆอันนี้เป็น point ที่สำคัญนะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณหมออยากเรียนผิวหนังเนี่ยการมา elective ก่อนระหว่างที่ใช้ทุนเนี่ยก็เป็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะครับข้อดีก็คือหมออะจะได้รู้จักตัวเองด้วยว่าชอบอันนี้จริงหรือเปล่าเราอาจจะชอบแผนกอื่นก็ได้นะครับมาดู elective แล้วอาจจะไม่ชอบเลยแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออาจารย์ก็จะได้รู้จักเราด้วยถูกไหมในสถาบันที่เราจะมาสมัครนะครับแล้วถ้ามีเวลาก็มา elective ก่อนก็ดีนะครับแล้วของแพลนเตรียมตัวยังไงบ้างอืม
จริงก็อาจจะเตรียมน้อยกว่าของพี่แซนหน่อยนึงครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือของผมมันเหมือน
อืม
เรามา elective อยู่ในเกี่ยวกับผิวหนังอยู่แล้วเนี่ยประมาณสักสองปี
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราชอบหรือไม่ชอบยังไง แต่ว่าข้อดีเหมือนที่อาจารย์แจ้งไปก็คือ
อ่า
เราจะได้คลุกคลีอยู่ในวงจริงๆก็เราอาจจะมีความพร้อมมากกว่าคนอื่น
อืม
นะครับร่วมกับอาจารย์จะรู้จักเรามากกว่า
การที่เป็น Research Fellow เนี่ยอย่างอย่างของน้องแพลนที่มาเป็น Research Fellow ก่อนเนี่ยก็เป็นเป็นอีกอีก track หนึ่งที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าการที่มาเป็น Research Fellow เนี่ยคุณหมอจะได้ประสบการณ์ในการทำวิจัยเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราเป็นแพทย์ประจำบ้านเป็นไงก็ต้องทำวิจัยโดยตัวเอง
ทำวิจัย ใช
ใช่ครับ
นะครับ
่
อ่าเราทำทุกอย่างเองหมดเพราะฉะนั้นถ้าหมอมาเป็น Research Fellow ก่อนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์อันเนี้ยได้ได้ไปเยอะพอสมควรได้เยอะไหมล่ะ
เยอะครับ
เยอะใช่ไหมอ่าเห็นไหม
ใช่ครับ มันทำให้ตอนที่เรามาเรียนเป็นแพทย์ประจำบ้านทำวิจัยก็จะง่ายขึ้นมากครับ
อืม ใช่ ก็คือชีวิตก็จะแบบง่ายขึ้นนะครับ แล้วคุณหมอก็จะได้ expose กับ clinical อะไรบางอย่างที่เวลาขึ้นมาที่แผนกผิวหนังแล้วเนี่ยก็จะง่ายเลยนะครับอ่าแล้วทีนี้ตอนตอนที่แบบรู้ตัวว่าได้แล้วอะเป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจมาก
<laughs> ดีใจมาก
มันยากมากอะยากมากถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้เรียนใช่ค่ะ
มันยากมากเนอะ เออเป็นโอกาสที่ดีเนาะนะครับแล้วพอเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งจบมาสดๆร้อนๆผ่านไปอ่ะข้ามสู่ข้ามไปสี่ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับจบมาแล้วเป็นไงบ้างอันนี้อันนี้จบมาก่อนอันนี้เพิ่งจบ
จบมาก่อนใช
นี่เพิ่งจบ
อ่าเป็นไงบ้างแล้วพอจบหมอจบไปแล้วไปทำงานมา
่ รู้สึกดีใจที่ได้เอาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาค่ะไปช่วยเหลือคนไข้เพราะว่าของแซนอะเอาทุนโรงพยาบาลนครปฐมพอกลับไปถึงปุ๊บตอนแรกเป็นหมอผิวหนังท่านเดียวในโรงพยาบาลก็ได้ดูทุกหน่วยเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช้ทุน อืม อืม อืม
immuno ดูในส่วนของเอ่อ vesicular disease ต่างๆ psoriasis โรคยากๆเจอหมดเลย Stevens Ten เจอหมดค่ะก็เลยรู้ตอนแรกก็หวั่นๆแต่ว่าหลังจากนั้นก็รู้สึกแบบเหมือนเราได้ทำงานช่วยเหลือประชาชนก็ก็ภูมิใจตัวเองถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ภูมิใจค่ะ
อืม อ่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยของคุณหมอแซนก็คือเป็นตัวอย่างว่าเราเอาทุนมานะครับอ่าเราก็กลับไปทำงานให้เขาด้วยนะครับเป็นการตอบแทนนะครับเนี่ยก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมปรบมือ
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> โอเคส่วนอันนี้ยังถามอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเพิ่งจบอ่าแล้วก็มาเรียนต่อเลยนะครับอ่าแล้วทีเนี้ยตอนตอนอ่าถามอีกนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเคยมีคนนะชอบถามมาว่าตอนเรียน
ใช่ครับ ครับ
skin อะยากไหมอืม
ยากมาก
รู้สึกว่าพอขึ้นขึ้นขึ้นเข้าหน่วยมาตอนปี Resident สองอะรู้สึกว่าเป็นไงบ้างอืม
รู้สึกเป็น a whole new world เป็นโลกใหม่
อลาดิน A Whole New World
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราทั้งคู่สนใจเรื่อง
<laughs> อืม
skin อยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ enjoy กับการเรียนมากค่ะ
อืมใช่ก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับต้องท่องเยอะเหมือนกันเนาะเออ photographic memory นะครับก็เห็นภาพแล้วก็ต้องตอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วทีนี้ตอนตอนระหว่างที่เรียนอะสามก็คือหนึ่งปีตอนวนอายุรกรรมเนาะอ่าอันนั้นก็จะเป็นฝึกเกี่ยวกับพวกอ่า general med การ approach อะไรพวกนี้ทั่วไปเนาะครับทีเนี้ยเคยมีอันเนี้ยต้องพูดอีกเหมือนกันเพราะว่าบางคนจะมาเรียน skin น่ะแต่เขาก็แบบกลัวการแบบต้องไปวน med หมายถึงว่าตอนปีแรกอะมันแบบมันเป็นไงบ้างชีวิตมันเหนื่อย
อื
มันต้องเหนื่อยแหละ มันต้องเหนื่อยอยู่แหละ แต่ว่าเราได้ประสบการณ์อะไรจากตอนวน med ที่คิดว่าเราเอามาใช้ตอนช่วงที่วนเป็น Resident Skin แล้วมันดีขึ้นอ่ะอืม
จริงๆมันก็คือ skin มันไม่ได้เป็นโรคที่มันเกี่ยวกับแค่ผิวหนังอย่างเดียวมันมีบางโรคที่มันเกี่ยวข้องกับระบบทางร่างกายอะครับ
อืม อืม
การที่เราให้เราเรามีประสบการณ์ในการไปวน med มาก่อนปีหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับพวกระบบอื่นๆมากขึ้น
อืม
ร่วมกับเราได้รู้จักคนอื่นเวลาเราทำงานเราก็จะได้ติดต่อประสานงานได้ง่ายขึ้น
ถูกต้อง อืม
ร่วมกับเราเข้าใจระบบของโรงพยาบาลนั้นๆมากขึ้นครับ
อืม อืมเหมือนกันไหม
ใช่เหมือนกันค่ะเหมือนเราสามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กและอย่างที่น้องแพนบอกคือโรค
อืม
skin ไม่ใช่แค่ผิวด้านนอกแต่บางทีมันมีบางโรคที่เป็นข้างในแล้วก็มาแสดงออกทางผิวหนังเพราะฉะนั้นก็การเรียน
อืม
med เนี่ยก็ได้ครอบคลุมแล้วทำให้เราเนี่ยได้ความรู้ต่อยอดของ skin ที่มากขึ้นเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนคิดว่าหมอ skin เป็นหมอผิวๆเนาะเหมือนดูสิวดูอะไรแค่เนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะพอเราเรียนมาสี่ปีเราพบว่าเราดูอะไรมากกว่านั้นเยอะมากแล้วก็โรคเนี่ยส่วนมากมันก็เป็นโรคที่มีอะไรแอบซ่อนอยู่อะบางทีออกมาทางผิวหนังแต่ว่ามันก็มีโรคอวัยวะอื่นข้างในที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นหมอไม่ต้องกลัวการไปวน medicine นะครับก็คือว่าหนึ่งปีที่ในหลักสูตร Resident Skin สี่ปีปีแรกเนี่ยวน medicine ก็จริงนะครับอาจจะเหนื่อยอยู่แล้วมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหนื่อยกายแต่ว่าหมอได้ความรู้ที่หมอสามารถเอามาต่อยอดกับการเป็น Resident Skin เป็นหมอผิวหนังที่ดีในอนาคตได้เพราะว่าหมอต้องดูคนไข้เป็นระบบเป็นองค์รวมนะครับดูอวัยวะต่างๆด้วยนอกเหนือจาก skin หมอก็ต้องรู้เรื่องของอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เรียนตรงรุ่นนะ ถูกไหมบางคนก็จะแบบ late ไปปีนึงเหมือนเทียบเท่าไปใช้ทุนปีสี่ปีห้าเรายังไม่ได้เรียนเลยอะไรเงี้ยเออมันมันก็มันก็มีเหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะแล้วแต่แล้วแต่ปีแล้วแต่โอกาสแล้วแต่
อืม อืม
ผมว่าแล้วแต่แล้วแต่
อืม
ดวง
โอกาส
แล้วแต่โอกาสเนาะ
ด้วยใช
ใช่ค่รับ
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่คนที่รอก็ก็ส่วนใหญ่จะได้เรียนทุกคน
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
คือถ้าหมอมีความมุ่งมั่นนะครับว่าอยากจะเรียนจริงๆอยากจะเป็นหมอผิวหนังจริงๆโดยเฉพาะอยากเรียนบอร์ดนะครับก็ถ้าเราไม่ได้ในปีนี้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับก็สมัครต่อไปนะครับสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเองมากขึ้นคือแต่ถ้าเราไม่ได้แล้วถ้าเราอยู่นิ่งนอนใจเฉยๆไม่ทำไม่ทำไม่พัฒนาตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้นะก็คือหมอก็ต้องไปขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมไปอบรมอะไรเพิ่มไปประชุมเพิ่มนะครับมา elective เพิ่มนะครับถ้าไม่มีทุนลองหาทุนซิว่ามันได้ไหมนะครับอ่าก็อันเนี้ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่หมอสามารถพัฒนาตัวเองให้ได้รับโอกาสได้รับเลือกในการเรียนแพทย์ประจำบ้านผิวหนังมากขึ้นได้นะครับแล้วแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเอาทุนมาแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่าจบไปแล้วอะมันมีเหมือนกันนะที่บางคนแบบไม่ได้อยู่ต่อ
อืม
อ่าไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเออมีไหมมีมีเจอบ้างเหมือนกันไหม
ถ้าถ้าเป็นรุ่นพี่ก็มี
อืมไม่ได้ใช้ทุนต่อ อืม
มีทั้งที่ไม่ได้ใช้ทุนต่อหรือมีการย้าย
อืม อืม
ค่ะเพราะว่าอ่าแล้วแต่ condition ของแต่ละคนบางคนอยากย้ายไปใกล้บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องคุยกับทางต้นสังกัดแล้วก็ปลายทางที่จะรับด้วยค่ะ
อืม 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 เอออยากรู้มันย้ายได้ใช่ไหมหมายถึงว่า
จริงๆย้ายได้ฉันเคยเห็นรุ่นพี่ย้ายกันเหมือนกันค่ะ
ย้ายได้ใช่ไหม เออ คือถ้าสมมติหมอไปกลับไปอ่ะขอทุนมาแล้วกลับไปใช้ทุนแล้วรู้สึกว่าเออตรงตำแหน่งเนี่ยเออมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเรามากอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถคุยเรื่องย้ายที่ทำงานได้อย่าเพิ่งลาออกนะคือจริงๆเอาทุนไปเราก็อยากให้ทำงานให้ ที่ที่ขอทุนมาของเราให้เต็มที่นะครับอาอยู่ในระบบต่อไปก็จะได้ช่วยเหลือคนไข้นะครับในในตำแหน่งต่างๆของประเทศไทยนะครับอยากจะให้ฝากไว้ดีกว่านะครับว่าสำหรับคนที่ยังลังเลน้องๆ intern หรือว่าน้องนักศึกษาแพทย์ที่กำลังอยู่ในช่วงเรียนอยู่ว่าเนี่ยจะจบและหรือว่าระหว่างเรียนอยู่อ่ะอนาคตอยากจะเรียนหมอผิวหนังเนี่ย
อืม
ควรมาเรียนไหมเชียร์ไหมแล้วถ้าเรียนนี้ต้องมีอยากจะฝากไว้ว่ามีต้องทำตัวยังไงดีต้องยังไงถึงจะได้เรียนอ่าเราลองฝากสิ
อืม ก็ยัง
อืม
ก็ถ้าเป็นส่วนตัวก็คือยังอยากเชียร์ให้น้องๆเรียนแพทย์เฉพาะทางผิวหนังอยู่ค่ะเพราะว่าจะได้ความรู้ในหลายๆด้านครอบคลุมเลยค่ะแล้วก็ยังไงถ้าคนที่สนใจถ้าถ้าไม่มีทุนก็ดังที่อาจารย์บอกก็ลองหาทุนก่อน
อืม อืม อืม
พัฒนาตัวเองแต่ว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็บางคนถ้าไม่มีทุนจริงก็อาจจะลองไปรุ Research Fellow แต่จริงๆยังไงก็ตามการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราได้ทุนมาแล้วเราก็จะแบบอยู่นิ่งๆฉันมีทุนฉันได้เรียนแน่นอน
อืม
ไม่ใช่เพราะเราต้องแบบอ่าควรไปศึกษาหาความรู้ควรไป
อืม
elective แล้วก็บางคนอาจจะเริ่มทำ
อืม
paper ได้ด้วยค่ะที่โรงพยาบาลใช่ค่ะ
อ่า โอเค อ่า น้องแพลนมีอะไรไหม
จริงๆก็อยากอยากสนับสนุนทุกคนให้เรียนเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆก็เหมือนที่พี่แซนพูดไปแต่ผมพูดใน
อืม
track ของผมละกันนะครับถ้าสมมติว่าเราคิดว่าทุนของผิวหนังเนี่ยเป็นทุนที่หาค่อนข้างยากนะครับก็อาจจะแนะนำให้ลองมาสมัครเป็น Research Fellow ดูก่อนได้ครับ
อืม
เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสทั้ง พัฒนาตัวเองทำให้รู้จักอาจารย์รู้จักระบบแล้วก็รู้จักว่าเราเนี่ยชอบผิวหนังจริงๆหรือเปล่าครับ
อืมใช่เลยครับสำหรับคนที่อาจจะมองว่าการหาทุนเป็นเรื่องยากครับจริงๆมันมีระบบที่เรียกว่า Research Fellow ในหลายๆสถาบันไม่ได้ทุกสถาบันมีนะครับแต่บางที่ก็อาจจะมีนะครับคุณหมอลองค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าสมมติว่าใช้ทุนแล้วคุณหมออยากมาเป็น Research Fellow ก่อนอันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งสำหรับคนที่จะมาสมัครในตำแหน่ง Free Training นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีหลายๆคนที่จบไปแล้วก็คือไป practice เลยอาจจะทำเกี่ยวกับ เสริมความงามหรืออะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับจริงๆอ่ะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอย่าลืมนะครับว่าคนไข้ที่มาปรึกษาเราเรื่องการเสริมความงามเนี่ยจริงๆเขาก็อาจจะเป็นโรคผิวหนังอะไรบางอย่างนะครับที่แอบซ่อนอยู่แล้วเราไม่รู้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าเราไปทำหัตถการในกลุ่มคนเหล่านี้บางทีอาจจะทำให้โรคแย่ลงได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเป็นมะเร็งผิวหนังแล้วเราไม่รู้ว่าคนไข้เป็นมะเร็งผิวหนังแล้วเราไปยิงเลเซอร์เขาอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแย่ลงอาจจะลามลงไปลึกมากขึ้นนะครับอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นการที่เรามาเรียนนะครับ Basic Skin กับการมาเรียนแพทย์ประจำบ้านผิวหนังนะครับอันนี้ยังไงก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากให้น้องๆรุ่นใหม่นะครับมาเลือกเรียนนะครับอ่า Resident Skin กันนะครับมันอาจจะดูเหมือนยาวนานสี่ปีต้องผ่านเม็ดด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มันได้ประสบการณ์เนาะต้องบอกว่ามันคุ้มมากเลยอะต้องบอกว่าถ้าพูดถึงตัวเองนะครับผ่านทั้งหลักสูตร
ใช่
เอ็ม เอส มาแล้วนะครับอ่าเป็น Research Fellow มาก็แล้วนะครับ Fellow Derm Sur ก็เรียนแล้วนะครับแล้วก็ Resident Skin ก็เรียนแล้วนะครับเรียนมาหลายหลักสูตรมากทีนี้ก็คือรู้สึกว่ารู้สึกไม่เสียใจเลยในตลอดชีวิตสิบปีที่ผ่านมากับการเรียนนะครับก็คือรู้สึกว่า มัน accomplish หมดทุกอย่างนะครับเราเราไม่มีอะไรที่เราไม่รู้อะถ้าเราได้มาเรียนละเอียดจริงๆนะครับก็อยากจะฝากน้องๆรุ่นใหม่นะครับว่าการมาเรียน Resident นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อยากจะให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับโอเคก็วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับน้องๆที่จบใหม่นะครับแล้วก็ที่กำลังเรียนอยู่นะครับแล้วก็อยากจะเรียนต่อผิวหนังนะครับก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับขอบคุณ guest ของเราในวันนี้ทั้งสองท่านด้วยนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ในที่มาช่วยเหลือในวันนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
บ๊ายบาย
ะ